ตำแบบแซ่บคักว่ะนี่นัวแบบ
นัวเผ็ด
อืม จี๊ดจ๊าด
อืมจำเฮ็ดซุอย่างเฮ็ดแซ่บซุอย่างในกับเบียร์
อืม
อืม น่องอีกแล้วน่องอีกแล้ว
อืมว่ามันเป็นความจริงลุง
เป็นเป็น
เป็นย่องแล้วเนาะเฮ็ดแซ่บอีหลี
อืมกำลังใจสำคัญ ฝากพันหนาน้องจ่าไปเฟื่อง
ลุงจ๋าเข้าใจแล้วลุง
ว่า
คนมีความรักก็งี้แหละ
เอา
มื้อนี้เบียร์สิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วหวานเนาะค่ะ น้ำตาลค่ะสามช้อน น้ำส้มสายชูจ้าหนึ่งช้อน ซีอิ๊วดำเหยาะนิดนึงค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ค่ะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เคี่ยวจ้า คนให้มันละลายค่ะ ตั้งไฟ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็พอน้ำตาลละลายแล้วก็ปิดไฟพักให้เย็นจ้า อ่า พักให้เย็นนะคะ มันก็จะกลายเป็นเหนียวเหนียวข้นๆนะคะ ไปค่ะทุกคนกินแล้ว ทำง่ายๆจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อพี่น้องสู้หูสู้คนครับมาพอกันคือเขากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำซั่วหมูกรอบครับ
ขาหมูทอดกรอบๆเลยจ้ะ
ขาหมูทอดกรอบด้วยพี่น้องเลยอืม
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มดำด้วยนะคะ น้ำจิ้มซีอิ๊วหวานเนาะค่ะ มีสูตรให้ด้วยค่ะ มื้อนี้
ไปแซ่บๆกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
มาค่ะ กินเลยลูก
รับท่ามกลางบรรยากาศอยู่เถียงเนี่ยครับมื้อนี้
วันนี้เรานั่งกินอยู่เถียงนา
อืมรายการ
อู้เสียง
น้อยนะคะ
เกาะเลยเมื่อกี้อะ
รายการ เพื่อนอืม
หมูกรอบจ้ะทุกคนโอ้ยเสียง อุ้ยลงน้ำจิ้มจ้า
บาดเดียวอยู่ที่ทำน้ำจิ้มดำมาเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ
อืม <laughs>
อืม
อืม ลม แซ่บๆน้ำกันค่ะ อืม
น้ำใหม่ครับ
อืม แบบ
เมนูเนี่ย ร้านเซา ต้องกินแน่นอนขอมาแน่นอน
ขอมาบ่
พี่น้องคนที่ว่า
อืม บรรยากาศตอนแลง เสียงกบเสียงเขียด
อืมนี่เอ็นน้ำพี่น้อง ตุ๋ยๆเลยครับ
อืม แบบ ฟินเนาะ <laughs> กินน้ำเลยฟินน้ำน้ำหมูกรอบ อืม แซ่บ เข้ากันคักกับสลัด
ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะทั่วประเทศเนาะเหมือนเนาะคือเป็นตกทั่วประเทศครับมัน
พายุเนาะ
พายุเข้า
เฝ้าระวัง อืม
เพิ่งจะหาโมงเองนะปะเบีย
แต่มืดแหละแม่น
ค่ำแล้ว
มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเด้อค่ะตกตั้งแต่มื้อคืนค่ะพี่น้องค่ะ อืม ทำไงหลาย <laughs> เต็มปาก อืม อืม รากหอมชู อืม
ปักไพ่หน่อยพี่น้อง
อืม จับผัก
ฟิน
อืมผม
อืม
ลืมเอายังว่าผมมา <laughs> ฝนติดตกฝ่าว ลืมมัดผมเลย อืม ตำแบบแซ่บคักว่ะนี่ นัว แบบ
นัวเผ็ด
อืม จี๊ดจ๊าด
อืมจำเฮ็ดซุอย่างเฮ็ดแซ่บซุอย่างเลยปะเบีย
อืม
อืม น้องอีกแล้วน้องอีกแล้ว
อืม ว่ามันเป็นความจริงลุง
เป็นเป็น
เป็นย่องแล้วเนาะเฮ็ดแซ่บอีหลี
อืมกำลังใจสำคัญ ฝากพันหนาน้องจ่าไปเฟื่อง
ลุงจะเข้าใจแล้วลุง
ว่า
คนมีความรักก็งี้แหละ
เอา ลุงมีตลอดเวลาเลยล่ะ บ่ได้มีแต่มือนี้มือเดียวเนี่ย อือหือ กินกรอบๆมึง แซ่บ
อืม
เมนูนี่เป็นเมนูที่แซ่บ แต่เหงือกต้องพัง ต้องซ่อมแซมเหงือก <laughs> โดยด่วน
อืมเนาะ
และคุ้มด้วยลุง
อืม
มันแบบกินของแซ่บ
มันต้องใช้พลังงานในการเคี้ยว
น้องใหม่มากินมันลงบ่
หึ
น้องใหม่มากินมา
มันจะกินอยู่
บ่ หน่อไม้
ครับ
อืม กินน้ำแมงเผ็ดเด้เสือป่ะ
เอาลุงลองจากกินสิ
<laughs> อ่ะ รอเธอเดียวนึงสิพี่นัง <laughs> ตัวเล็กหน่อยกินพี่น้อง กินน้อยในเพชรเด้อกิน ต้องถาม พี่น้องเป็นเรื่องว่า
เขาเจ้ากินตำบักหุ่ง
ไป
อย่าซีด
ไป
ในคลิปในคลิป
ว่า
อย่าซีด
ถือตา
เอาเขาเจ้าเฮ็ดกันนะ หมูทนบ่ไหวบอกว่าอย่าซีดเพิ่นถีบป้อง
<laughs> ลงน้ำมาบ่เบีย
<laughs> เรื่องหัวเนี่ย
เขาตามหมูหมูทนบ่ไหว ถีบป้อง ตกเพียงหน้า กรอบกรอบ ป๊าด
คือหาเรื่องมาบอกดีนะมันเนี่ย
ฮะเห็นในคลิปเนาะ อ่ะเอาเด้อวิ น่าเกลียดมากเลยอ่ะไปลอกอ่ากรอบกรอบ
คือว่าสลัดแท้กินอันกรอบๆ <laughs> แล้วพี่น้อง
แซ่บบ่ลูก
แต่
กินข้าวต่อบ่ เบิ่งก่อน
กินเนื้อย่างต่อป่ะ
เดี๋ยวสิว่าเบิ่งก่อน
มา
ลุง กินอะไร
กินเนื้อย่างต่อ
กินอะไรอย่างนะแบบเบียร์
แบบนี้ เจ้าหน่อยก็ย่อยละ กินเนื้อย่างต่อ
เอาเหมือนหนู หมูกรอบนะอืมอืม
อืม อืมอ่ะอืมมันกรอบให้ร้าน แล้วเสื้อกระดูก
ว่า
เอาเลยว่า
รักรักป๊าป๊ามาก
ก็ลากตัวเนื้อแข็งๆเนื้อแข็งๆ
หลายหลายเลย
มันมีต้มยำดีๆเลยพี่น้องเลยเนื้อเนื้อติดเอ็นเนี่ย ติดข้อเลย
ติดข้ออะไรกับติดใจ ลึง
ตาแตก
เผ็ดบ่
ยันเหงือกพัง
อ๋อ อืม
แต่ส่วน
ฮะ
แต่ส่วนนี้เอาไปตุ๋นไปเปื่อยมันจะอร่อย บวกกับน้ำเข้าไปมันเป็นหมูขาหมู
อืมพูดแล้วอยากกินไข่พะโล้อีกเนาะ
เฮ้ยติดอ่ะ
ละลายในปากช้ำๆ
หัว ส่วนอะไรในปากก็ต้องยำเลยเว้ย น่าหนังยานึกว่าถึงอยู่อ่ะ
แล้วลายก็ใส่ไหมอะไรวะ
โอ้ย บ่ต้องยำแหละรุ่นน่ะกับผู้เฒ่าไม่มีแขวนั่นแหละ กิน
อ๋ออยากกินแบบนั้นแหละ
นี่นี่ป่ะ
ละลายในปากไหลเลือดลง
นี่จะกระต้ม
ขออนุญาตหั่นกระดูกด้วยจ้ะ มันอร่อยเด้ตรงนี้อ่ะ
ไก่ละ
ฮะ
คือๆเนี่ย
<laughs> คือหยัง
เห็นกระดูกไม่คือเนี่ย
อืม
คือหนังเดียเลยล่ะ
ครับ
เมื่อที่บ้านกินงานเสื้อป่ะอะไรผู้เฒ่ากินนี่แล้วศูนย์เลย
เป็นหยัง
หาแนวทิศแขวไปเขากินแล้วก็ศูนย์ตัว
แซ่บอีหลี อืม เขาสิกินเนื้อย่างกันต่อค่ะพี่น้อง
อืม
บรรยากาศมันได้เนาะฝนมันตก
บรรยากาศมันได้ ฝนตกรินๆ
วันนี้คุยกับตั้ม ตั้มอะพี่เบียร์ อยากกินเนื้อย่างเนาะมาเลย แม่นอยากกินเนื้อย่าง
ขอลำกินห้อยยักสองขวดเลย
ป้าเฮากินเนื้อย่างมาเลย
นะ
เนื้อย่างจั่งใดอยู่คนละหม้อง
อืม
ไอ้ตั้มอยู่อุบลเฮาอยู่กาฬสินธุ์ป้ากินเนื้อย่างมา <laughs> โทรคุยกันบ่แม่นอยู่ใกล้ๆกัน
ว่า
อะไร
ขอลำกินห้อยยักสองขวดเลย เอาเลย นี่พี่น้องว่าเอาอีกแล้วมันนี่บรรยากาศน้ำเก๊กฮวยนะพี่น้องว่า หยัง บับบู เราเลิฟอยู่มนุษย์หินฟินสโตน มนุษย์หินฟินสโตนปั๊บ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  บับบู บอกมั่ว
ลุงบ่เข้าใจดอก
บอกนัวหัวม่วนกันพี่น้อง
ลุงบ่เข้าใจศัพท์วัยรุ่นดอก
นั้นไม่เข้าใจเลยถาม
ที่เขาตั้งมา ที่เขาตั้งมาจั่งซี้น่ะก็ญ้อนว่าบ่อยากให้ผู้เฒ่า บ่อยากให้ผู้เฒ่าเข้าใจนี่ล่ะลุง
เป็นอย่าง อืม อ้าวเพื่อปะเบียร์ร้อยใส่ว่าเบิบบูเบิบบูให้บักไหนเนาะที่บ้านเนาะ <laughs> เออลุงกับสินหัวไฟตัวเนาะ เบิบบูผู้ใด เบิบบูเอาขวานบ่เออ
<laughs>
เนาะ
สมัย สมัย อั่น สมัยเป็นสาวสาวเนาะ ยามเอิ้นผู้บ่าวก็สิว่าเอิ้นตัวเอง ห้ามเอิ้นชื่อแหม
อ๋อ จำบ่ได้ <laughs>
เดี๋ยว บ่ เดี๋ยวมันสิหลงกัน เดี๋ยวมันสิหลงคน ก็ต้องเรียกตัวเอง ตัว
ปะเบียร์
ตัวเอง <laughs>
ก็ฟัง นอนฝันอยู่บนเรื่องจริง ว่าลุงไปมีผู้ใหม่ลุกขึ้นมาก็ปั่นทุบอยู่ งงเลยลุงงงเลย ใส่แบบรั่วเลยบ่อย่างเลยปั๊บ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 ไอ้ลุงก็นึกว่าฝันว่าปะเบียร์มาตี ตื่นขึ้นมาเอ้าเจ้าเป็นหยังตีคอย เอาเจ้าเป็นหยังสั่น นางไห้ว่า ปั๊บปั๊บไอ้ไปกับผู้อื่นไปจังไหนข่อยนอนอยู่นี่ข่อยนอนอยู่นี่ข่อยนอนอยู่กับเจ้านี่ไปจังไหน ไห้ไห้ก็ปั๊บปั๊บไปคนอื่นนั่งอยู่นี่นอนอยู่นี่ก็เลยว่า จังบ่ายจังเศร้าจังสีหน้าสีตาว่าเอาเหรอ อ๋อกูเจ็บกูเจ็บตัวฟรี ใกล้ตัวบอขวดมาทุ่มหัว แล้วมีดมาเสียบกูกูตาย
น้ำตาน้ำตาไหล
อีหลีเลย นุ่งตาย โมโหเมื่อเป็นอยู่สองสามเถื่อตั้งแต่คบกันมา ห่วยมือล้างมาใส่แมสเซฟการ์ดไว้ไปแล้ว ด้านถึงลูกหลง คันว่าปะเบียไปเป็นคันว่าปะเบียเป็นบานอนหรือฝันนี่เฮ้ยเธอมานี่เตรียมตัวพลิกลงที่นอนเลยนะเพราะว่ายัง บ่สิถึงลูกหลง ถามว่าเอาบ่น่วม เอามาให้หนัง เอามาใส่นอนใส่หนังเฮ้ยย่ำเจ้าตีข่อยย่ำเจ้าลงทุบข่อยที่จังไดโอ้เขาบ่ลงทุบดอก ว้าย มาบ่กี่เดือนอีกอีกบ่กี่เดือนห่างกันเนี่ยพี่น้องห่างกันอยู่ บ่กี่เดือนใส่อีกปุ๊บปุ๊บปั๊บห่วย
คันแม่นที่นะลุงบ่เป็นจั่งซี้ดอก
<laughs> ทันทีนี่มันตายขึ้น
โอ้ย
น้ำตาไหลเลย
ความเบาขึ้นหลายเนี่ยมึง ไปไปไปเล่มข้างนอก
ลุงตำใส่หยังดี
อืม <laughs> บ่ได้ใส่สมุนไพรหรอกเว้ยเห็นว่าก็ดี น้ำตาจะแตกย้อนบัดนี้
วะป๊าป๊า
อ่า เอา พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะพี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือว่าบ่ถูกต้องหรือหัวม่วนเกินไป
โอ้มันเกินไป
<laughs> ให้พี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ด้วยครับผมสำหรับมื้อนี้ลาละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ